เดิมแล้วเนี่ยเขาจะมีกลุ่มแม่บ้านนะคะที่ทำในเรื่องของสมุนไพรนะคะมีเรื่องของทำเสือกกนะคะแล้วก็มีข้าวหลามแล้วก็ที่เราเสริมเข้าไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของการจัดพื้นที่เรื่องของผักปลอดสารนะคะการจัดการพื้นที่ตัวสปาสมุนไพรนะคะแล้วก็รวมถึงเราเพิ่มเติมในเรื่องเยาวชนมัคคุเทศก์เข้าไปด้วยค่ะสิ่งที่เราไปช่วยก็คือการหาเอกลักษณ์อย่างเช่นตัวสมุนไพรนะคะสมุนไพรไทยบ้านที่เราได้เป็นตัวตัวชื่อผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยก็คือไปช่วยทำให้เขาทำเรื่องของชาชงนะคะจากเดิมเนี่ยทำแค่ตัวลูกประคบนะคะแล้วก็ตัวยาหม่องยาน้ำอะไรพวกนี้ค่ะซึ่งมีอยู่แล้วในท้องตลาดเราก็หา character แล้วก็เชื่อมโยงกับตัว สถานการณ์ปัจจุบันที่เป็นเรื่องโควิดนะคะเราก็ทำตัวกระชายขาวที่ทำเป็นลูกอมแล้วก็ชาชงสมุนไพรนะคะส่วนเรื่องของเสือกกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างเอกลักษณ์ในเรื่องของสีที่เราเชื่อมโยงกับตัวสมุนไพรในชุมชนด้วยเราเอาโทนสีเขียวสีเหลืองนะคะแล้วก็ base ของตัวเสือกกเนี่ยค่ะมาทำเป็น Product ทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะอันนี้คือที่เป็นไฮไลท์เลยแล้วก็สิ่งที่เราได้ส่วนเสริมจากจาก Product ครั้งนี้เนี่ยก็คือเราได้ branding นะคะสามตัวด้วยกันก็คือตัวข้าวหลามสามรสนะคะตัวเสือกกนะคะชื่อว่าทอเสือ หน้าท่าแร่นะคะแล้วก็เรื่องตัวของสมุนไพรไทยบ้านค่ะนี่คือสาม branding ที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ได้รับเลือกให้ทำงานนี้นะครับเพราะว่าช่วงสถานการณ์โควิดนะครับงานก็ยังหาลำบากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ทำงานเพื่อพัฒนาชุมชนของตัวเองครับรู้สึกดีใจมากครับ
ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็จบใหม่อะค่ะ ก็โควิดด้วยยังไม่ได้ไปทำงานที่ไหน ก็ดีใจที่ได้ทำงานเนี้ยค่ะ เพราะว่าก็เป็นจะได้ยกระดับชุมชนบ้านเราด้วยค่ะ ได้ทำงานร่วมกับเพื่อน เจอเพื่อนใหม่ๆ เจอน้องๆพี่ๆค่ะทำงานร่วมกัน ก็สนุกดีค่ะ เวลามาเจอกัน
ค่ะก็คือพออาจารย์เข้ามาช่วยเรื่องสีนะคะก็จะทำให้มีสีเป็นเอกลักษณ์ค่ะก็คือเราจะทำสีเขียวเพื่อที่จะให้ลิงก์กับกลุ่มสมุนไพรนะคะเพราะว่าของบ้านท่าแร่นะคะก็จะมีเอ่อมีสมุนไพรมีเสือกกที่เป็นเด่นๆนะคะ แล้วทีนี้ ก็เราก็จะทำเป็นพวก runner จานรองแก้วเอ่อที่รองจานอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
ก็ดีเป็นโครงการดีโครงการหนึ่งเลยค่ะที่แบบ ให้โอกาสแบบนักศึกษาแล้วก็ประชาชนแล้วก็บัณฑิตที่จบใหม่ ได้มาทำงาน ในที่นี้ค่ะ
ชอบ คือชุมชน ช่วยพากันทำข้าวหลามค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ หนูได้เอาไปลองทำอยู่ที่บ้านด้วยค่ะ แล้วก็ ก็ดีนะคะ
รู้สึกว่ามันดีขึ้นแล้วก็คนก็รู้จักชุมชนเราเราเป็นชุมชนเล็กๆแม่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาสนับสนุน แม่ก็ทำกลุ่มเล็กๆกลุ่มของเราทำมานานแล้วนะแต่มันจะเป็นแบบ พอทำมาหน่วยงานต่างๆของนักศึกษามั่งของอบตมั่งอะไรเข้ามาเห็นเขาเขาสนับสนุนก็ดีใจก็ ทำให้คนรู้จักแล้วก็มีคณะอาจารย์เข้ามาก็เอาไปสินค้าเราไปโปรโมทให้ แต่อยากจะให้เพิ่มขึ้นอีก
ลายตัวนี้เข้ามามันสวยแล้วก็ภูมิใจที่เรา ทำได้ แต่อาจารย์ก็เข้ามาสอนก็เราก็กำลังเริ่มจะทำ ก็อย่างเช่นลายนี่นะคะ เพราะว่าแต่ก่อนเราก็ทำลายดั้งเดิม แต่อาจารย์มาก็มาสอนทำลายใหม่ แล้ว เราจะอยากจะทำยังไงก็ได้ แบบว่าเราจะทำลายขัดกันก็ได้เราจะทำลายอะไรก็ได้ที่ที่อาจารย์มาสอนนะ มันจะดีขึ้นกว่ากันเยอะ
ประโยชน์ของ ยู ทู ที ที่ลงสู่ชุมชนนะคะ เราโครงการเราเนี่ยเห็นได้ชัดมากเลยว่า คือมีการสนับสนุนงบประมาณ แล้วก็ เรื่องของบุคลากรที่ทำร่วมกับมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งทำให้ตัวชุมชนเนี่ยเกิดประโยชน์มากขึ้นและตัวอาจารย์เองหรือทีมงานทั้งหมดเองเนี่ยก็ได้พัฒนาศักยภาพตัวเองร่วมกับชุมชนนะคะทำให้เกิดการพัฒนาในชุมชนและมีการจ้างงานในกลุ่มทีมบัณฑิตประชาชนแล้วก็นิสิตนะคะทำให้เราเกิดการเชื่อมโยงในหลายในหลายๆกลุ่มนะคะซึ่งในโครงการของเราเนี่ยมีการร่วมกันของ สามสี่ ฝ่ายตรงนี้เนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีทำให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จและมีความพึงพอใจในการทำงานร่วมกันเป็นอย่างมากเลยค่ะ